หลังจากที่เราสร้างเกมบิงโกสุดแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันว่าคุณครูจะส่งเกมเกมนี้ไปให้นักเรียนเล่นได้อย่างไร และนักเรียนจะเข้ามาเล่นแบบไหน ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ครับ wisc-online ดอท คอม สนุกและน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ สมัครสมาชิกกันแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็น episode ที่ หก นะครับ ต่อเนื่องจากตอนที่ ห้า หรือ episode ที่ ห้า ที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเกมบิงโกไปแล้วในเว็บไซต์ wisc-online ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทดลองเล่นเกมกันดูนะครับว่าเมื่อนำไปเล่นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง คุณครูต้องกดเล่นแบบไหน นักเรียนเข้าร่วมเล่นเกมแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆในการพัฒนาการสอนให้สนุกขึ้น และดีขึ้นในแบบของทุกท่านเองด้วยนะครับ ไปครับไปเรียนรู้และทดลองเกมนี้ไปพร้อมๆกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นคนเดียวก็ได้เป็นโซโล่เกมนะครับ หรือนะครับจะเป็นคนสร้างนะครับ อย่างเช่นคุณครูสร้าง แล้วให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาจอยเกมก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปทดลองทีละอันนะครับ โดยเริ่มต้นจากการที่ไปทดลองเล่นแบบโซโล่เกมหรือนะครับเล่นคนเดียวก่อนนะครับ เราก็จะกดไปที่โซโล่เกมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อคำถามขึ้นบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเวลาจับตรงกลางด้วย แล้วคำตอบก็จะอยู่ในช่องต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเห็นแบบนี้เราก็จะต้องกดตอบให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราก็จะมองหา หนึ่งร้อย เมื่อกดถูกแล้วนะครับ ถ้าเกิดถูกก็จะขึ้นว่า correct นะครับ แล้วก็มีคำชื่นชมตรงนี้ที่เป็น feedback แล้วก็มีตัววางหรือว่าโทเค็นเนี่ยลงไปในช่องนั้นๆนะครับ กด next question ต่อเลย อ่า โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาจะจับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่ม next question นะครับ เวลาถึงจะเริ่มต้นนับใหม่ นี่นะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ มาลองกดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบนะครับ อ่า โอเคนะครับ อีกอันนึงน่าจะบิงโกแล้วนะ Class Dojo Online Stopwatch นะครับ อันนี้น่าจะยังไม่บิงโก โอเคนะครับ สัตว์ที่อยู่บนพื้นดินนะครับ ช้าง อืม ยังไม่บิงโกนะครับ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดบิงโกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ยังเหมือนกันนะครับ อันนี้เล่นคนเดียวนะครับ ก็เลยจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ก็เหมือนว่าเป็นการเขียนคำถามแล้วตอบคำถามนะครับ เป็นการทบทวนความรู้ไปด้วย แข่งกับเวลาก็จะเป็นเหมือนการแข่งขันกับตัวเอง มันก็จะสนุกมากขึ้นด้วยนะครับ โอเค อันนี้อ่านะครับ ถ้าเกิดเราเปิดคำใบ้มันก็จะขึ้นคำใบ้ตรงนี้นะครับ น่าสนใจเลยนะนะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ มีคำใบ้ก็คือเฉลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีดอกจันนะครับ เพื่อที่จะให้พยัญชนะบางตัวนั้นหายไปนะครับ เป็นคำใบ้แบบนี้ Teachdent story นะครับ ไปต่อนะ
A few moments later.
อ่าโอเคนะครับ แล้วก็จะมีตรวจสอบตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีตอบผิดนิดนึงนะครับเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเล่นนะครับในกรณีที่เป็น solo mode หรือว่าเล่นคนเดียวต่อไป เราไปดูนะครับในโหมดของการที่คุณครูจะส่งไปให้นักเรียนนะครับ แล้วให้นักเรียนเข้ามาเล่นร่วมกันบ้างครับ เวลาที่คุณครูจะนำเกมเกมนี้ไปให้กับนักเรียนเล่นนะครับ คุณครูก็จะเข้ามาที่ตัวเกมที่ตัวเองสร้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับด้านล่างเนี่ยจะมี สาม ปุ่มนะครับ Host New Game Join Game แล้วก็ Solo Game เมื่อกี้เรากด Solo Game ไปแล้วนะครับ ในที่นี้นะครับถ้าเกิดคุณครูต้องการที่จะให้นักเรียนเข้ามาเล่นด้วยเนี่ยต้องกดไปที่ปุ่มแรกนะครับ ก็คือ Host New Game นะครับ กดเลย หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่นะครับตรงนี้นะครับเป็น enter your name นะครับ ก็จะขออนุญาตใส่เป็น ที ดี เอส ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เซตตรงนี้จะเป็น password นะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็นเรียงกันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วกด start game เลย พอกด start game เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือนะครับ question time ต้องการให้นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้เป็น สิบห้า นะครับผมก็จะขออนุญาตไม่เปลี่ยนก็แล้วกันนะครับ game score เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้อาจจะเอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ห้าสิบ ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น หนึ่งร้อย ก็น่าจะเจ๋งอยู่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะครับ ทีนี้ฝั่งของนักเรียนนะครับ คุณครูก็จะ copy to clipboard ตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ copy clipboard ตรงนี้นี่นะครับ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้นักเรียนใน Padlet ก็ได้ ใน Facebook Group Facebook Messenger ใน ไลน์ ก็ได้ หรือจะส่งให้นักเรียนในช่องทางอื่นๆ ที่คุณครูสะดวกก็ได้นะครับ ทีนี้นักเรียนก็จะนำลิงก์ที่ได้มาเนี่ยมาเปิดเข้านะครับอ่าขออนุญาตนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้กด copy นะครับ ยังไม่ได้ copy นะ โอเคนะครับ แล้วก็นำมาวางในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะติด Session ไอ ดี มาด้วยนะครับ แต่ว่านักเรียนจะยังเข้าไม่ได้นะครับ นักเรียนจะยังเข้าไม่ได้ เพราะว่าลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการกดแก้ไขเกมก่อนนะครับนิดหนึ่งเมื่อกี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะไว้เนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะไม่สามารถเล่นเกมเกมนี้ได้นะครับ ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวกดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค กดเปิดเกมขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่ Host Game เหมือนเดิมนะครับ Host New Game นะครับ อ่ารอ loading นิดนึงนะครับ น่าจะต้องใส่ใหม่นะ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับ แล้วกด start game โอเคนะครับ กด copy ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอก นำมาวางอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้นักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะขออนุญาตจำลองตัวเองเป็นนักเรียนอีกสักหนึ่งคนนะครับ โดยใช้เบราว์เซอร์ที่แยกกันอย่างนี้นะครับ
Two thousand years later.
ในฝั่งของนักเรียนนะครับ ก็จะจอยเกมนะครับ ในส่วนของ Enter Session ไอ ดี เนี่ย ในกรณีที่ Copy to Clipboard แบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะติดมาเลย นักเรียนจะทำเพียงแค่ใส่ชื่อลงไปเท่านั้นนะครับ แล้วกดจอยเกมนะครับ โอเคนะครับ ลองดูนักเรียนอีกคนนึงนะครับ อันนี้ก็จอยเกมเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ ในฝั่งของคุณครูนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือ Player Information เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีใครอยู่ใน session บ้างนะครับ ก็จะมีคุณครูเอง มีนักเรียนเข้ามาสองคนนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีขึ้นบอกว่ารอคุณครูนะครับ เปิดเริ่มเกมนะครับ แล้วก็มีกติกาว่าตัวเองเนี่ยจะบิงโกได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของนักเรียน อันนี้ก็เป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ ทีนี้คุณครูลองกดที่ปุ่ม start นะครับ ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้กดเลย อ่า ตรงนี้เห็นว่าเป็นเลขสองด้วยนะครับ จำนวนของคนที่เข้ามาเล่นนะครับ ตรวจสอบตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดด้านซ้ายมือไม่ชัดนะครับ โอเคนะครับ มาดูกัน ตึ๊ดนะครับ อ่า นี่นะครับ ฝั่งของนักเรียนก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค นักเรียนก็จะหานะ อ่า โอเคนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะอยู่คนละที่กันด้วยนะ นะครับ โอเค ปึ๊บ อ่า มีการตอบผิดไปนิดนึงนะครับ ตอบผิดก็ไม่ได้วางนะ อันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ cat หมายถึงแมวนะครับ
Two thousand years later.
มาเห็นในส่วน question time ที่นับถอยหลังจาก สิบห้า มาถึง ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ที่เราตั้งกันเนี่ย ในส่วนของ question time เนี่ย ค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็นานเกินไปนะครับ ถ้าเกิดอยากให้สนุกเนี่ย อาจจะเป็นสัก สิบ วิ หรือไม่ก็ ห้า วิก็ได้นะครับ อาจจะสนุกและท้าทายมากกว่านี้ เพราะว่าพอเป็น สิบห้า เนี่ย มันค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณครูจะลองลองเลือกใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามัน มันนานนะครับ มันนานเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้บิงโกแล้วครับ หนึ่งอันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ บิงโกก็ต้องกดปุ่มบิงโกด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มบิงโกนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เล่นในคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ลืมกดปุ่มบิงโกหรือเปล่านะครับ ก็เลย ก็เลยเหมือนว่ามันไม่ขึ้นจนจนจบเกมนะครับ อ่า โอเค ลองดูซิว่าเป็นยังไงต่อ อ๋อ โอเค จบเรียบร้อยนะครับ คนที่บิงโกก่อนก็จะต้องชนะนะครับ มันไม่ได้ตรวจอัตโนมัตินะ เพราะว่า จะต้องมีการกดคลิกด้วยนะครับว่าบิงโกแล้วหรือยังนะครับ โอเค นี้ลองปรับเป็น ห้า ดูซินะครับ ปึ๊บ นะครับ ลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ห้า วิประมาณตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ลองกดปุ่มบิงโกเลยได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้หนึ่งร้อยนะครับ อืม ก็จะต้องไวนะครับ ต้องท้าทายขึ้น น่าจะสนุกกับนักเรียนด้วยนะครับ โอเค อันนี้ สองพัน ปึ๊บ ไม่ทันละนะครับ อันนี้ สองพัน ปึ๊บ โอเค แฟลชไดรฟ์นะครับ ปึ๊บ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  มองหานะครับ จะต้องอาศัยความเร็วในการไล่สายตาดูด้วยนะครับ ยู เอส บี ตึ๊ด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 ปึ๊บ อ่ะ โอเค ตรงนี้ อันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าเกิดตอบอันนี้อันเดียว โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สร้างความแปลกใหม่ และสร้างสีสันให้กับห้องเรียนของคุณครูได้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครได้ใช้ feedback เป็นยังไงบ้าง นักเรียนชื่นชอบแค่ไหน บรรยากาศเป็นยังไงก็เก็บมาฝากกันบ้างนะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ล่างคลิปนี้และเพจ Facebook ของ Teachdent Share นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ทุกท่านสามารถกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครใช้แล้วมีปัญหาหรือยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เสมอนะครับ ฝากส่งต่อเกมบิงโกสุดแปลกใหม่นี้ถึงห้องเรียนทั่วจักรวาลด้วยนะครับ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สร้างความสุขให้กับนักเรียนได้ ลองดูนะครับ